สวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกม blue archive อีกแล้ว มันก็เหตุผลที่มาวันนี้นะครับผมมันก็ เพราะว่ามีตัวละครใหม่เข้ามา แล้วไอเราก็มีเพชรอยู่ครึ่งแสนซะด้วยสิ <laughs> ความจริงพูดมั่วเหมือนกันแหละความจริงเก็บไว้การสุ่มอยู่แล้วคนแต่มันไม่ถึงครึ่งแสนอ่ะขอดูดิมันแจกอะไรบ้าง สองตัวใหม่ที่เข้ามานี่คือค่อนข้างที่จะ OP มากๆเลยนะคือ เป็นตัว meta เลยได้อีกยาวๆถ้าจะสุ่มนะ ก็คือผมจะมาสุ่มให้ดูกันเลยครับวันนี้ว่าดวงของผมอะในเกมเนี่ยมันยังไม่หมดหรือเปล่าหรือว่ามันหมดไปแล้วอันนี้ไม่รู้ด้วยซ้ำนะมันเพิ่ม rate ไหม ไอตอนรอบตู้ collab นั้นรู้สึกจะเพิ่มไม่เพิ่ม rate นะแต่ตู้ฮินะ เดทที่ผมทำคลิปสุ่มไปแต่ว่าไม่ได้เอาลงเพราะว่าคลิปมัน bug ค่อนข้างที่จะ ดีมากๆในการ เรียกว่าอะไรแบบว่า rate มันออกเยอะแต่ว่าข้อเสียมันคือคลิปกูหายตัวละครมาใหม่2ตัว แล้วก็ rerun 1ตัว ซึ่งก็มีฮอชิโนะร่าง ร่างอะไรวะชื่อมัน เป็นร่าง combat แปลว่าอะไรแล้วก็อีกร่างนึงก็เป็นชิโรโกะเทเลอร์นะเทเลอร์หรือเทเลอร์วะ เทเลอร์โอเค ก็คือเป็น2ตัวที่ meta นะ ซึ่ง เราจะทำการสุ่มให้ได้ทั้ง2ตัวและปั้นตันที่สุดที่จะทำได้ผมเตรียมของไว้แล้วเตรียมทุกอย่างไว้หมดแล้ว ซึ่ง rate การ drop อัตราการได้รับไหนดูซิ อัตราการได้รับ สูงไหม 0.7 ก็ถือว่าน้อยนะ ใช่ถือว่าน้อย สุ่ม100ครั้งโอกาสได้ประมาณ 70% น่าจะประมาณนี้ ถ้าสุ่ม170น่าจะได้ซึ่งเราขอเริ่มสุ่มจากโฮชิโนะนะ ไอ้นี่มีอยู่4อันก็คือมีประมาณ500,000แต่อาจจะไม่สุ่มหมดนะเพราะว่า ตู้ไอ้นี่มันตู้ 5.5 5 ปีครึ่งใช่ไหม แต่เอ้ยตู้3 ปีครึ่งหรือตู้4 ปีครึ่งหรือตู้เท่าไหร่เนี่ยแต่อีกครึ่งปีมันจะมี limited อีกอันนึงมา คือผมจะสุ่มแค่แบบตามจำนวนนั่นก็คือ448,000ใช่ผมจะสุ่มแค่48,000ก็คือ การการันตี400นั่นแหละ ซึ่งไปเลย10ครั้งแรกเฮ้ยแต่ขอสุ่มไอ้นี่ให้หมดโอ้ไม่ได้ ให้ขอสุ่มให้หมด10อันแรกไปก่อนเลย ฮึบ ฮึบ วิ่ง อ้าวเฮีย <laughs> กูได้เลย เขียนชื่อลายมือกูก็อาจเฮียหน่อยนะ เฮ้ยตัวแรกเอ้ยอย่าบอกตัวแรกนะตัวแรกก็เฮียว่าตัวแรกคืออุบาทจัดเลย เฮ้ยอ้าวเฮีย 20 ครั้งแรกกันเลย
大ごとになっちゃ
ดวงกูที่มันอะไรกัน แต่เราจะสุ่มแค่200เพราะว่า งั้นมาในรอบที่2เนี่ยเพิ่งสุ่ม10 ครั้งเรามาสุ่มรอบ2รอบ2ก็ม่วงอีก <laughs> ไม่หรอกมั้งเอ้าเหี้ย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยกูจะโชคดี ฮึบ โอ้ยแค่อันเดียว อ๋อพอมันตู้ไม่เพิ่มเรทอ่ะมันก็คือแบบมันก็โอกาสได้แค่อันเดียวแต่ว่า ฮึบ ดีนะ อ๋อ
こちらにいらしたんですね。
ก็ตัวที่ยังไม่มีนะรอบที่3โรที่30 1 2 3เออ <laughs> ไอ้เหี้ยฟ้าเลยโอ้ยเหี้ย เฮ้ยเอ้าไอ้กู
怪我をされた方はいらっしゃいますか？
ม่วง3ตาติดเหรอลุง3ตาติดเลยเหรอโอ้
私がすぐに駆けつけますよ。
ลุง4ตาติดไปเลย ลุง4ตาติดเป็นไง ดูเป็นไงเป็นไงผมอ่ะดวงกลัวมันยังไม่หาย เป็นไง ผมนี่มันแบบดวงดีป่ะคุณ2อันด้วยเป็นไง
ここに長くいるつもりはないから。
เอ้ยแต่หลุด เลทรัวๆเลยว่ะ เราไปรัวที่50เลยดีกว่า1 2 3ปึก โอเค <laughs> ไอ้เหี้ย5ตาติดจะอุบาทมากเลยนะคือแบบ กูจะดวงดีเกินไปแล้วอ่ะ
ごきげんよ
รู้สึกถ้าได้แบบคุ้มทุนจริงก็น่าจะต้อง3 ตัวใช่ไหมราวๆนั้นประมาณ
う。あ、こっちの言葉の方がより自然かもです。
3-4 ตัว
はじめまして。
ซึ่ง ไปโรที่60เป็นไง ไอ้ม่วงกูม่วงบ่อยนะวันนี้คือม่วงบ่อยมาก เอ้ยแต่แบบก็อันเดียวอีกแล้วอ่ะคือมันไม่
自警団任務の延長ですね。トリニティの安全のためなら
<laughs> ไอ้เหี้ยแม่งมันหลอกให้กูตายใจอันแรกไอ้สัส
いくらでも協力します。
<laughs> ไป70ฮึบ ดูแอนิเมชันดิ อึ้งเป็นไงม่วงไอ้เหี้ยกูบอกแล้ววันนี้กูมากับดวง เปลี่ยนคำดีกว่า งั้นเขียนเซนเซในภาษาญี่ปุ่นแล้วกันง่ายดี ไอ้เขียนผิดไม่ใช่ โอ้ เขียนไม่โอ้แต่สองม่วงว่ะ
ミレニアムサイエンススク
อะไรวะ เอ้ย โอ้ย เกมหน้า โอ้น้องอันนี้ยังไม่มีเพิ่งมาเพราะว่าเก็บสุ่มตู้นี้อยู่ก็เลยไม่ได้สุ่มน้องโอเค
先生だ。ヤッホー、キララだよ。私のこと
แต่ก็ถือว่าดีมีตัวละครใหม่ให้เล่นเพิ่มขึ้นแต่ถึงจะไม่ใช่ limited ก็เหอะนะ
覚えてたの？<laughs> 嬉しいな。
เอาเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยทำไมกูถึงม่วงบ่อยจังวะวันนี้ แบบไอ้ที่กูมาสุ่มเนี่ยมันสอบแล้วแบบดวงกูดีเหรอ
説明や解説が必要。
มา ตัวที่ 3
怪我をされた方はいらっしゃいます。
ฮึบ
ご主人様のメイド、
วิ่ง bunny girl อะคันนี้
あかねです。
ฮึบ ปิงเอ้ยทำไมวะแบบกูไม่สามารถเข้าใจได้ทำไมถึงเป็นอย่างนี้วะ เฮ้ยเขียนบอกลืมไปตอนเขียนไงวะเซนซี โอ้แต่แบบอันแรก ฮึบ โอ้ยฮิฟูมิ
相変わらず地味めな私ですが、よろしくお願いします。
ไอ้ โลที่10ไป1 2 3ปุ๊บ โอเค เซนเซเขียนไงวะ เขียนภาษาอังกฤษไปด้วยกันนี่เฮีย ไอ้ม่วง <laughs> เฮ้ยสองม่วงด้วยเอามาดิวะ
怪我をされた方、
ฮึบ
なんか面白いことないですか？
เฮ้ยแต่ โคยุกิ
黒崎
ก็รู้สึกจะไม่เคยได้เฮ้ยหรือว่าเคยได้วะ
説明や解説が必要。
แกขึ้นมาเฮ้ยเรายังไม่ได้โฮจิโนะตัวที่2มาเรา112แก้ตัวกูเขียนเซนเซให้ถูกเลยดิมาต้องมาลุ้มอย่างนี้แล้วแบบเขียนให้ถูกนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บแล้วก็โอ้ยเขียนได้แค่เซนคำเดียว เหี้ย
会えて嬉しい、先生。
เมาส์หลุดเลยสัส ฮึบเอ้ยตัวใหม่เหรอแต่แบบ เจน่าอีกแล้วอ่ะ ใครอ่ะ อ๋อ
こんにちは。
คายโกะเดส
あんまり。
แล้วก็จุ๊บอ้าวเขียนไม่ถูกไอ้สัตว์เป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยไอ โอ้โหแล้วกูไม่อยากได้ร่างนี้ร่างนี้กูมีแล้วแล้วกูก็อัพใกล้เต็มแล้วด้วยไอ้สัตว์140
いつでもおっしゃってください。
โอเค เซนเซเขียนนี้แหละ เพราะแบบเราก็ใจด้วยว่ามันยกเบาไม่ได้ยกเบาคือไม่ไปเลยอ่ะ
ダメかと思った。今この瞬間。
100 ได้5 150ถ้าได้แค่ตัวเดียวคือไม่คุ้มนะคือไม่คุ้มแน่ๆ
こんにちは、先生。これからよろしくね。
ถ้าได้ตัวเดียวยังไงก็ไม่คุ้ม เหมือนมันหลอกให้ตายใจอ่ะแล้วก็แบบแล้วก็หลุดรัว
ためならいくらでも協力します。
โป๊ะโอเค ขอชิโน่อีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งถือว่าโอกาสคุ้มทุนอยู่ ขอตัวหนึ่งนะ ออกมาเถอะ ไม่เอาร่างอื่น <laughs> โอ้
今回は
รถไฟ
ガイドだよ。
เราจะได้ตัวเดียวจริงดีคือแบบอะไรอ่ะ
頑張るね。
เอาออกมาเถอะนะผมขอร้องอ่ะคุณขอร้องโคจิโร่ ออกมาเถอะลูก เอ้ยโอ้สองม่วงต้อง ต้องสักม่วงหนึ่งได้ปะ
私、
สักม่วงหนึ่งหรือไม่ก็สองม่วงเลย
試練が怖いと。
ขอโคจิโร่สักสองม่วงได้ปะ โรงเรียนโอ้และบิด3
ラビット3ゲ
เอ้า ได้ไหม โอ้ ไป180โอเค เออเฮ้ยมันม่วงบ่อยแต่แบบมันไม่ได้คุณเข้าใจไหมคุณหลุดแบบหลุดยับยับเลยอะตาเนี่ยเออเข้าใจคือหลุดชิบหายอะคุณ
ご主人様と一緒に。
ติดเหมือนกัน
アリウススクワットの沙織だ。
แล้วก็ซาอุริมา ไอ้ซาอุริไม่ได้ซาอุริปั้นแต่ปั้นแบบปั้นเล่นๆไม่ได้ปั้นจริงจัง
先生の世話にせめてその分の働きはしよ
190 ไปเอ้ยเราม่วงบ่อยนะเราม่วงบ่อยมากแต่เราไม่ได้เลย
う。よろしく頼む。
คือเราโคตรหลุดเลย
試練が怖いと。
ทำไมดวงกูถึงเป็นอย่างนี้อ่ะ
ゲヘナ学園
หรือว่ากูไปสุ่มเกนชินแล้วกูได้เยอะเกินเหรอ
給食部のジュリと言い。ミソノミカ、
คือ โอ้โหมีกะ
ついに登場って感じかな。
เออผมปั้นคุณตันไปแล้วอ่ะ
あ、
คือผมปั้นหนูตันไปแล้วลูก
私と先生の仲だし、
คือ หนูมาก็มีประโยชน์แล้วตอนนี้
アイスブレイクとかはいらないよね。
<laughs> ไปโลที่200
これからよろしくね、
โป๊ะ
先生。
โอ้ไม่ได้ แม่งเอ้ย <laughs> นี่กูแบบ
夢かと思った。今この瞬間。
200 โลได้ตัวเดียวโคตรไม่คุ้มเลยแต่ว่าเราสามารถเลือกเรียนผ่านนี้ได้นะเห็นไหม
こんにちは、先生。
งั้น
これからよろしくね。
เดี๋ยวค่อยเลือกแล้วกัน ไปเรามาสุ่มตู้ ชิโรโกะเทเลอร์ดีกว่าก็คือเป็นร่างจากอนาคตนะถ้าจะไม่ผิดอนาคตหรือไม่ก็ไทม์ไลน์อื่นถ้าอ่านตามเนื้อเรื่องอะนะ มา1 2 3ปึก เฮ้ยครั้งแรกขอได้เหมือนโฮชิโนะได้ไหมแล้วแบบได้เรื่อยๆนะเอ้ยแบบขอเรื่อยๆไปเออ ขอแบบได้เรื่อยๆได้ไหมอะเออ คือผมไม่อยากมานั่งแบบได้ตัวเดียวแล้วก็เกลือทุกดอกอะ
書道部のマスコット、音瀬小玉。
เปลี่ยนคำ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 
先生の声が聞こえたので、ここに来ました。
เราเอาคำอื่นบ้าง หรือว่าต้องด่าวะ <laughs> ถ้าด่าแล้วออกโคตรเหี้ยเลยกูบอกก่อนเลย คือเกลือจัดแล้วนะทำไม่ได้อะ
先生の声が聞こえたので、
ฟึบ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 
ここに来ました。
โอเค ถ้าคำว่าคุยออกก็เหี้ย <laughs> อย่านะมึงอย่าออกนะเอ้ยอย่าออกนะอันเนี้ย
ゲヘナ学園給食部の。
คือ ไอ้บุ
これからすっごく面白い物語
โอ้ชิต
が始まるよ。
โอ้ชิตตัวนี้มัน คือโมเอียนางไม่ได้เป็นคน toxic นะเว้ยคุณ <laughs> คุณอาจจะไม่รู้โมเอียมันไม่ได้ tox น้องไม่ได้ toxic นะเว้ยคือแบบแต่คนแม่งมันทำให้น้อง toxic ไปแล้วอะ โอเค เออเอออ๋ออ๋ออ๋อน่าจะเป็นอ๋อ อะไรวะ
説明や解説が必要なら
คันนะมาจะดีกว่านี้
私に任せてください。
ถ้าแบบล่างถ้าเป็นล่างไอ้ซัมเมอร์คันหน้ามาจะดีกว่านี้เลยมากเลย เฮ้ยคุยพอพิมพ์ด่าคุยแล้วพอคนแล้วแบบไม่ออกของจริงเลยนี่หว่า
別。
ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ
SRT 特殊学園ラビット小隊の風倉萌え。
โอเค เราได้ร่างเราได้ ร่างไอ้เที่ยวทะเลมาแล้วเราก็ได้ร่างปกติมาด้วยเออดี
支援なら私に任せて。
เปลี่ยนคำ <laughs> โป๊ะโอเคเปลี่ยนคำ นี่กูสารภาพรักเลย <laughs> นี่รักนะ มาเถอะ <laughs> ไอ้ตัวแต่มาสองตัวเออกูสารภาพรักโอเคไหม
本の中は物語のよう。説明や解説が必要。
ฮึบ ชึบ เอ้ยอาบิดอกเป็นไง คือผมสารภาพรักไปแล้วเออพอสารภาพรักปุ๊บมาปั๊บเลยเป็นไง นางเอกเกมนะเออต้อง
説明や解説が必要なら
ขอโทษทีนะครับ
私に任せてください。
ก็เขาเป็นนางเอกแล้วเออปกเกมรัวๆเลยปัจจุบัน
自警団任務の延長ですね。
ฮึบ ชึบ ปง
今回は
โอ้ยสามตัวนะเว้ย
ガイドだよ。
มาโลที่ 290
たんでしょうか。邪魔だと思いましたら
นี่ กูเติมจุ๊บๆให้ด้วยไอ้เหี้ย
いつでもおっしゃってください。
โอ้โหหนักกว่าเดิมอีก
ご主人様と一緒。
อีกสักตัวได้ป่ะ เออ เขียนอะไรดี เซ็นไป ลายเซ็นผมเหรอ ชื่อกูไปแล้วกัน <laughs> ชื่อกูเลยเออ
ご主人様と一緒に
คืออาจจะรู้ว่าแต่ในชีวิตจริงอะผมเวลาผมเซ็นลายเซ็นผมจะเซ็นชื่อตัวเองนะ
楽しい一日を始めちゃおう。ゲヘナ学園
คือผมไม่อยากคิดลายเซ็นมันปวดหัวก็เลยเซ็นชื่อตัวเองไปเลย
ミレニアムサイエンス。
ฮึบ ชึบโอเค
アビリスの砂
เป็นไงเซ็นชื่อตัวเองมา <laughs> แล้วคุ้ม
またよろしくね、
ทุนกับไอ้นี่แล้วคุ้มทุนกับอะไรวะ
先生。
กับไอ้ชิโรโกะเทเลอร์แล้ว เซ็นชื่อกูไปเลยกัน <laughs> ไม่รู้จะมีอะไรพอเพชรเหลือน้อยแล้วมันเริ่มรู้สึกเว้งว้างกับคุณก็จะแบบมันไม่ค่อยอยากสุ่มแล้วคือมันได้ตามต้องการแล้วแบบนี้
ミレニアムサイエンススクール所属、音瀬小玉。
ปุ๊บมาโป้งโอ้ไม่ได้
先生の声が聞こえたので、ここに来ました。
แต่ลุงว่ะเออ มันทองหรือมันม่วงหรือมันลุงเอาดีๆกูเริ่มงงแล้ว
ミレニアムサイエンススクール所属、
อ่ะแล้วมาตู้นี้ได้ยังไงก่อน
音瀬小玉。
แล้ว
先生の声が聞こえたので、
ทำไมหนูถึงมาตู้นี้ล่ะลูก
ここに来ました。
คือตู้ที่แล้วสุ่มตั้งนานไม่ออกแล้วมาออกตู้คนอื่นอย่างเงี้ยแบบ เด็กนิสัยไม่ดีป่ะเนี่ยเออ โอ้ แต่เราคุ้มแล้วเออเราคุ้มแล้วเพราะเราได้อย่างละสอง แต่คุ้มสุดเราจะได้สามตัวแล้วถ้าคุ้มอ่ะเออ
怪我をされた方はいらっしゃいます。
แต่แบบคุ้มมากก็ขอสามตัวแล้วกัน เออ
たとえ暑い日差しの下でも、
ฮึบ วากาโมะ
冷たい水の中でも、どこへでも。
ว่ายน้ำ เราไม่ได้ปั้นด้วย เดี๋ยวปั้นให้แล้วกันนะ
怪我をされた方はいらっしゃい。
ถือว่าหน้าตาสวยดี
怪我をされた方はいらっしゃい。の言葉の方がより自然かもです。
ไป 350 เออ
はじめまして。
อย่างนี้หน่อยเออเซ็นชื่อตัวเองไปเออแบบ <laughs> เซ็นชื่อแล้วแบบเออมันมารัวๆเลยแบบเออเซ็นชื่อ ส่วนใหญ่จะได้สองอัน ชึบ
こんにちは、先生。
แต่ฟักโถคีบันนี่
トキです。言葉の方がより自然かもです。
ไป380 โอเค
はじめまして。
อีกตัวหนึ่งคือแบบกูกำไรละให้อีกตัวหนึ่งผมกำไรเลยผมกำไรเลยเฮ้ย เด็กๆมา ปึ๊บ อาบิดอกเหรอตัวไหนอะ เซรีน่าเหรอ
最高の休暇にするんだから、
เก่งไหมอะ คือไม่รู้อะคือ
妥協はしないわよ。
ผมไม่ได้เล่นเซรีน่าเซริกะ ผมไม่ได้เล่นเซริกะผมไม่ได้ปั้นเลยแล้วก็ร่างแรกก็ไม่ได้เล่น รู้แค่ว่าแค่ร่างแรกถ้ากด ulti แล้วน้องจะ buff ตัวเองแค่นี้
ジュリと言います。
ปึ๊บ
お腹が空 いたら
one two three
いつでも私に言ってくださいね。
ไป ฉลองเลข400โป้งโอเคไม่ได้ <laughs> เอ้ยดีแต่แบบเอ้ยก็ถือว่า
ごきげんよう。あ、
เรากำไรละ
こっちの言葉の方がより自然かもです。
เราไปพูดเราไปกดนอกเกมได้ไง กูชิเกือบกด
はじめまして。
ก็คือนี่มีให้แลก มีการเราไม่แลกหรอกคือเหี้ย
いやー、大ごとになっちゃったね。これは
นี่ได้ร่าง คอมแบบ รู้สึกว่าในเรื่องจะทะเลาะกันนะก็เลยได้ร่างนี้ออกมา
おじさんが出なきゃいけないね。
ปึ๊บฟิง
アビドスの砂狼白子。
นี่ โอเคเรากลับมาแล้วเราปั้นเสร็จแล้วนะครับผม ก็คือว่า มันจริงมันสามารถปั้นสุดนี้ได้นะคุณคือถ้าเราปลดล็อกศักยภาพอะ คือแต่ปัญหาคือตอนเนี้ย ดูดิครับผมไม่มีเฮียเนี่ย มันต้องไปศึกทลายพันธะซึ่งผมไม่เคยเล่นคุณ ผมไม่เคยเล่นศึกทลายพันธะเลยผมเลยไม่สามารถบอกได้ว่า โอ้โหแล้วอัพขึ้นมาเยอะมาก โอ้เพิ่มมา100เยอะมากเลยนะ งั้นวันนี้เราจะไปเล่นศึกทลายพันธะกันต้องดูว่ามันเล่นยังไงอะนะ แล้วก็ไปดูแอนิเมชันด้วยซึ่งก็ปั้นสุดได้แค่เบลทางนี้คืออันนี้คือสุดแบบสุดเท่าที่ผมทำได้แล้ว ไม่สามารถสุดตรงนี้ได้แล้ว ของชิโรโกะก็เหมือนกันปั้นสุดได้แค่นี้ เนี่ยมันติดที่ไอ้นี่ ซึ่งเราไปดูแอนิเมชันในเกมกันเถอะมันเป็นยังไง ดูดิอ๋อมันเป็น skill อะไรเนี่ยย้ายไปจุดที่กำหนดแล้วตั้งโล่ขึ้นทำให้เกิดมาค่า ไหนดูดิ อ๋อแบบ
呼んだ？
เป็นยังไงวะ ปึ๊บ
おじさん、
อ๋อไปตั้งโล่
強くなった
<laughs> ไปตั้งโล่แล้วแต่แบบ
立て直してこ。
damage ไม่เยอะขึ้นนะ คือถึกเฉยๆอะ ก็คือเอาไว้เป็นแทง และส่วนของชิโรโกะล่ะเรียกโดนเป็นเวลา40นาทีเมื่อโดนทำงานการโจมตีสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 120% และเพิ่มค่าคี63ความเสียหายคี134เป็นเวลา40วิและสร้างความเสียหาย อ๋อคือ เรียกโดนก็คือไม่สามารถเจาะจงได้ว่าจะโจมตีเป้าไหน
先生。わかった。
เจาะจงไม่ได้ว่าโจมตีเป้าไหนแต่ว่าเรียกโดนออกมา แล้วแรงไหมอะโดน โอ้เฮียแรง <laughs> แรงเอ้ยแรงแรงน่า
移動するよ。援護は頼んだよ。自転車。邪魔。
คลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะผมก็
あちたくさんいます。
ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องเราด้วย จะได้ อะไร <laughs> จะได้อะไรช่องกู กดแล้วช่องกูจะได้อะไรกูยังไม่รู้เลยนะคือแบบก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันที่ เสียเพชรไปเกือบ500,000 เม็ด เฮ้ยเกือบ50,000ดิเฮ้ยครึ่งหมื่นอ่ะ เฮ้ยเกือบครึ่งแสนอ่ะ ก็400โลนะคือแต่ถือว่าดีไหมคุ้มไหมอาทิตย์นี้ก็ถือว่าคุ้มเพราะว่า ก็ได้มาตามที่ต้องการแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ เอาจริงอ่ะคนในเกมต้องรอคอยนะ2ตัวนี้เพราะว่า OP มากเราก็ต้องเจอกันใหม่ในคลิปหน้าซึ่งบอกผมก็ไม่พูดรู้ตามตรงว่าผมจะลงคลิปอะไรก่อนเพราะว่าคลิปนี้มันอาจจะมาอีกสัก 2-3 อาทิตย์หน้าคนอาจจะมาเดือนหน้าอะไรก็ได้ใครจะไปรู้วะใช่ไหมซึ่งนั่นก็เราตามดูด้วยกันแต่อาจจะลงไวหน่อยเพราะคลิปมันแค่สุ่มกาชาคุณมันก็แบบตัดต่อง่ายก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม See you again บ๊ายบายเจอกันนะ